เอ้คุณว่านถามอะไรหน่อยดิตอนปีใหม่ช่วงเวลาปีใหม่ตอนกลางคืนแบบข้ามวันข้ามไปอีกปีหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร
เขาดาว
เขาดาวใช่ปะแต่ช่วงเวลาเนี้ยเขารักเธอนะ
บากาบากา บากาที่หมีมาที่สุดเลย
มาท่าน
ผมมาต้องขอพี่หมีครับได้ข่าวพี่หมีตั้งแต่วันศุกร์แล้วอะ
อันตรายฮะ
พี่หมีคนนี้เลยครับตอนนี้ผมเห็นหมี
อันนี้หลบหลบบ้านมาเล่นเกมหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมกระซิบตลอดเวลาเลยนะ
เฮ้ยไหนไหน
บ้าน
เฮ้ยคุณโนคุณว่าน
ไหน ไหนมาเล่นเกมกันเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
กันเหรอ
ปีส่ง
คือเราเราเราแอบเล่นเกมอยู่ตอนนี้กลัวพ่อลงมาด่ามากเลยตอนนี้
มา
เอ๊ะ
นุ่นเอาเอาไปเอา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 ไปไปอะไรเนี่ย
เออเออแต่ก่อนเราแต่ก่อนเรา
โอ้ยได้กอดกับเนรูมิด้วยเหรอโอ้ยช้าจังเลย
นี่นี่คือ step แรกของการก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเอ่อคู่รักนะครับ
เพื่อนเพื่อนเฟรน
เราได้กอดเขาแล้ว
Our friends.
เราต้องทำการบอกรักคุณเนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบห้าล้านสี่แสนครั้งครับ แล้วคุณเนจะติดเรา ผมบอกรักไปร้อยห้าสิบครั้งอยู่ ต้องทำอีกประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบห้าล้านสี่แสนนะ
เดี๋ยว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 สรุปกี่ครั้งครับ
เอ่อก็หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้าล้านสี่แสนครับ
อันนี้ตรงกับครั้งที่ครั้งที่สองที่พูดใช่ไหมฮะ
ใช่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 ตรงตรง ตรงตรงตรง
อุ้ยอุ้ยไททันหรือจะไฟหรือจะไฟเดี๋ยวมันง อุ้ยไททันมัน ไททันฝูงกว่าตัวไฟเรนเฮดอีก ลงอะไรวะไม่กูขอโทษขอโทษ สวยแล้วฉันแย่ละ เรียอวตารกลับไปได้คนไหนช่วยผมด้วยผมเปลี่ยนอวตารกลับไปได้
เล่นอะไรเนี่ย
ผมเปลี่ยนอวต
คุณว่าเล่นอะไรอะ
ผมเปลี่ยนอวตารกลับไปได้ช่วยผมที
เราลองกลัวเราว่าตาเราไงเผื่อเผื่อหายเผื่อหาย
โอเคเออเดี๋ยวลองดูลองดู อุ้ยขอบคุณมากถ้าหายหาย
แล้วไปเปลี่ยนได้ไง
หายหายหายไม่หายว่ะ
แล้วไปเปลี่ยนได้ไงเนี่ย โอเคฮะ
เอ้ยเหมือนลืมอะไรบางอย่างเออใช่เนรุมิพี่เนรุมิสวัสดีครับลืมสวัสดี <laughs> เข้ามาลืมสวัสดี
สวัสดีครับคุณตะวัน
สวัสดีคร
สวัสดีครับไม่เป็นัไรไม่เป็นไรคุณว่าน
บ
เพราะว่าอยู่คุณว่านบอกว่าลืมอะไร
อ๋อเสียงเสียงเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้คุณเคยบ้างเลยอะ
ตัวอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านสมาชิก
ชมรมคนชอบชอบ
สวัสดี
คนชอบ
ชอบ ชอบ
คุณเนรุมิ
เนรุมิ
ชอบหมีชอบ
เนรุมิข้าจะขอตามท่านทุกชาติไปเอาไปซะละ หลงรักเธอสุดหัวใจต่อให้จะหนีไปกาแล็กซี่แล้วก็จะตามเขาไปได้ใช่ไหมครับคุณคุรอน
ว่านขออะไรหน่อยจี
ครับ
ช่องช่องหกพันแล้วใช่ไหม
อ่า อ่า
หกพันนะปะหรืออะไร
อ่า อ่าทำไมอ่ะ
ขอตังค์หน่อย
น่ารักน่ารักน่ารักเกิน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเข้ากันจังเลยอ่ะ
ใช่สองคนนี้เข้ากันมากเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีมแบบเข้ากันมากอ่ะ
ผมกับคุณเนก็เข้ากันได้นะ
เฮ้ยผมเข้ากว่าคุณคุณหล่อนไอจะฟูผมบอกแล้วเนโรมิมา เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ครั้งแล้วเท่าไหร่
โอ้สู้ผมไม่ได้หรอก
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ผมร้อยห้าสิบครั้งผมบอกรักคุณเนร้อยห้าสิบครั้ง
อ๋ออ๋ออ๋อผมนึกว่าเงินในกระเป๋าตังค์ของคุณหล่อน ครับผมครับ
ปิดบล็อกไปไหมปิดบล็อกไปไหม
บินไปแล้ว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 
เป็นไงพอไหม
โอเคโอเคไม่น่าถาม
ผมมาหาคุณเนเพราะว่าคิดถึงคุณเนใจเบื้องลึกผมมาบอกรักคุณเนครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครับ
ระวังจะกลายเป็นผลลัพธ์เหมือนเดิมนะ
โอเค
ผมต้องบอกรักไปอีกหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้าล้านสี่แสนครับ
ผมว่าก่อนถึงจุดนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณเนรุมิจะบล็อกคุณแล้วก็จะมาแต่งงานกับผมคุณเนรุมิรักผม
เดี๋ยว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 ก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่คุณบอยเชลสักวันหนึ่งอะผมว่าผมโดนคุณรอนต่อยแน่เลยวะ
อะไรนะฮะ
ครับครับ
ทำเสียงแถบให้หน่อย
เสียงแถบเหรอ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีนะนี่คือเสียงแถบเราเองยินดีที่ได้รู้จักนะ
เอาอย่างนั้นเลยเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้สวัสดีด้วยนะ
เอ้คุณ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 วานคุณวาน
ฮะมีอะไรเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งบทเข้าใน Discord คุณวานคุณคุณวานอ่านให้ฟังหน่อยได้ปะ
บทเหรอบทอะไรอ่ะ
มันเป็นบทพี่พี่ชายกับน้อง
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเปิด Discord ก่อนครับนะ วุ๊บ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 พี่จ๋าอะไรเหรอ
พี่มาเล่นกับหนูได้ไหม
ได้ฟรีว่าแต่อยากเล่นอะไร
ไม่ได้พี่แค่เอาไอ้นั่นเข้ามาใส่ในนี้ของหนู
อะมันแปลกๆนะ
ใส่เข้ามาเลยค่ะพี่ชาย ได้ได้จะ
เออโทษโทษได้ได้จะใส่แล้วนะเออเอ้ยผิดโทษผิดเสียงผิดเสียง จะแตกแล้วเออโทษโทษผิดเสียงผิดเสียงต้องเสียงพี่ชายโอ้จะแตกแล้วเออเออจะแตกแตกแตกมาเลย เป็นไงผมผมควร
เก่งเกิน
ระดับนี้ผมต้องไปพากกับนักต่อยเซมเบ้ได้เลยเว้ย
เอ้คุณว่านถามอะไรหน่อยดิตอนปีใหม่ช่วงเวลาปีใหม่ตอนกลางคืนแบบข้ามวันข้ามไปอีกปีหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร
เขาดาว
เขาดาวใช่ปะแต่ช่วงเวลาเนี้ยเขารักเธอนะ
บากาบากาบากาที่หมีมาที่สุดเลย
คุณไปอัดลงลงคลิปผมเนี่ย
พี่ชื่อน้องหวานหรือว่าน้องแว่นอ่ะ
อ๋อผมชื่อเว็บฟี่ครับเว็บฟี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมชื่อเว็บฟี่ครับยินดีที่ได้รู้จักอ๋อไม่ไม่ไม่รีฟอร์ชื่ออีกชื่อหนึ่งผมคือรีฟอร์ครับยินดีได้รู้จัก เฮ้ยอย่านำหน้าโกรธอย่างนี้ดิ <laughs> ขอโทษขอโทษผมชื่อต้นว่านครับยินดีที่ได้รู้จักครับผม
สรุปชื่ออะไรแน่
ต้นว่านครับชื่อต้นว่านครับทำไมเหรอครับชื่อชื่อผมมีอะไรเงี้ยหรือ
เออเปล่าสงสัยชื่อก็เห็นว่าดังอยู่ใน YouTube นี่
อ๋อครับผมใช่ครับผม
ตามให้หน่อยได้เปล่า
ช่องอะไรล่ะมามามา
D E C I A T E Z นะ
อ๋อครับผมโอเคโอเค
ใช่ครับชื่ออย่างไรเลยฮะ
ว้าว
มีคน beatbox คนไหน
คนนี้คนนี้
ขึ้นมา
ไม่ออกคนนี้เฮ้ย มังกรด้วย
โอ้เสร็จแล้วเหรอมามาตาผมเดี๋ยวผม beatbox แข่งกับคุณบ้าง เป็นไงเป็นไงผมโคตรเก่งเลยอ่ะคุณอ่ะสู้ผมไม่ได้หรอกไม่ไม่อยากโชว์อีกรอบอ่ะโอ้
แหล่งแหล่งประจุคนดัง
โอ้คนดังนี่ก็คนดังนี่คนดังส่วนคนนี้คนน่ารัก
แถบนี้คนดังหมดเลยเนี่ยเนี่ยแถบนี้ไปหมดเลยเนี่ยยกแผงหมดเลย
ตอนนี้ผมยังไม่ดัง <laughs> ไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
พี่พี่นี่พี่นี่ลืมต้องซัดกันหน่อยละ ต้องไม่ดังไม่ดังใช่ไหมไม่ดังใช่ไหมมานี่ดิมานี่
ผมจะไปสายคลิปมากกว่าไลฟ์ฮะก็เลยไม่ได้ลงอะไรกับไลฟ์มากครับผมเพิ่งตระหนักตัวเองว่าผมจากที่ดู Hololive อะไรเงี้ยว่าแบบโหเขา entertain กันโหดมากเราเจออย่างนั้นแล้วเราแบบเผลอไป compare
ไม่ไหว
ใช่ใช่แล้วเราสู้ไม่ไหวเราก็เลยแบบโอเคในเมื่อเราขายที่สดนี้ไม่ได้เราทำคลิปก็ได้ไม่เป็นไรดูคลิปดีกว่าเพลิดเพลินดี
ขอเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเทคนะครับเป็นตัวคุณเนโรมินะครับแล้วก็แปะปุ่มความสำเร็จอาจจะเกิดจากคลิปไม่ใช่อะไร คุณเนโรมิกอดอกอยู่อย่างเงี้ยแล้วคุณเนโรมิ
เออเออ
ผมอยู่ข้างๆอ่ะ
คนเราอ่ะจะประสบความสำเร็จได้เราต้องทำคลิปไม่ใช่ live stream และเราต้องลงคลิปไม่ใช่ดองโทษโทษโทษอันนั้นอันนั้นผมดอง
死んでいる。